แคปไปเยอะๆนะครับ
ใครเข้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสมันกกอกนะคะ อ่าวันนี้เราก็มารอดูว่าลุงพลเข้าไปเอาอะไร อยู่ข้างในเนาะ
นึงนี่ลำแก้บนใช่ไหม
ลำวันนี้เลยไหม
เอาเจ็ดพันก็ว่า
ครบ
เจ็ดพันกับพ่อหรอ
ลำวันนี้เลยไหมคะ
ช่องใหญ่นะ
ลำวันนี้เลยไหม
ดันตอนนี้ได้เลยนะ
สวัสดีค่ะ
เออเขาดันตอนนี้
อ่าลุงไปเอาอะไรมาเนาะวันนี้
จะได้ดันทั้งหมดเลย
เอามาแจกคะเนี่ย
ลำวันนี้เลยค่ะ
พี่ทนาย
จริงๆได้หมื่นจริงนะ
เขาบอกว่าลำเนี่ยได้ลำเลย
เออถ้าลำได้ลำเลย
ผมรำไม่เป็น
ไม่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 
เอาอย่างงี้ถ้าครบหมื่นผมให้พี่หนูนาลำให้เลย
เอามาแจกนะคะพุทธชินราชมาแจกนะคะ
ถ้าถ้าถ้าไม่รำมากด unsub ครับ
อย่ากดเลยครับ
นะครับวัตถุมงคล พระพิมพ์นางพญานะครับรุ่นเสาห้า
พระพิมพ์นางพญานะคะ
จังหวัดพิษณุโลก
เพิ่งกลับมา
อ้าวผมให้ไปแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญเด้อ
ไปลง ไปจุดรายละเอียดของเสื้อผ้าเนาะกับกระเป๋า
โอ้เมื่อกี้ทนายยังไม่ได้
ก็จะได้เอาไปส่งให้วันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูใหม่เพิ่มอีกนะคะ
แปลงคนเดียวดันไหม
เสาห้านะครับวัดวัดอะไรเอ่ยนางพญา
ล
นางพญาขอมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ตอนนี้คนอยู่หกพันคนนี่
นี่นี่นี่
ใครยังไม่ได้
รำไม่เป็นพี่
นี่นี่
นี่
หกพันจริงๆเนี่ยดันทีเดียวหมื่นเลยเนี่ย
คุณเป็น
จริง
ที่ทนายลำ
เออลำด้วยกันอ่ะยูทูบเบอร์ลำด้วยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมันไปเอาพระก่อนนะคะ
องค์หนึ่งก็น่าจะแพงอยู่นะครับ
เปิดช่องไป
สำหรับยูทูบเบอร์ช่องไหนที่ไม่ได้ก็มารับได้เด้อที่บ้านเด้อ
ช่องเก้าเหรอ
สำหรับช่องไหนที่ได้แล้วก็ ไม่ครับพอนะครับ ไหนใครยังไม่ได้อีกากจริงๆด้วยครับ
ฝ
จะได้ครบ
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
อ่า ได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วนะคะ อ่า วัดนางพญา
กลับแล้วนะคะ
จังหวัดพิษณุโลกนะคะเนาะ
สวัสดีค่ะไหนโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับติดต่อผมนะครับ
จ้า
คดี
ช่วยฟรีใช่ไหมคะ ช่วยฟรีใช่ไหมคะ
ดูหน่อยครับดูหน่อย คนนี้คนนี้ปล่อยให้ติดไปก่อน
แล้วใครจะดูแลลุงพลใครจะดูแล
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ปีนึงเนี่ย
เสาห้า
แป๊บเดียว
ขาดใจเลยนะปีนึงเนี่ย
แป๊บเดียวไม่ได้หรอก
วัดนาง
หยอกหยอกครับหยอกพี่อ๋อเป็นคนน่ารัก
ขอบคุณครับน่ารัก
คนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้ข้างหลังแต่แต่เป็นความรักไม่อยากให้ถ่ายรถนะครับ
ไหนใครไม่ได้
เดี๋ยวไม่รู้
ที่
พี่ทนายไม่ค่อยอยากให้ถ่ายรถ
ที่นัดได้ยัง
ขอไม่ตามพี่ทนายนะเพราะพี่ทนาย
นัดได้ยัง
อยากให้ถ่ายรถ เพราะว่าเคยเคยถ่ายตอนอยู่หน้าห้องน้ำแล้วเห็นรถที่ทนายแล้วนะ
ยูทูบเบอร์ช่องไหนที่ยังไม่ได้ก็มาเอานะ
ค่ะเดี๋ยวแจ้งให้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นะคะด้วยค่ะ
เอาไก่ไปก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวใส่มาเนี่ย
สบายซื่อ
นะ
สมศรีรถเป็นอะไรรถไม่ได้เป็นอะไรครับแต่ว่าพี่ทนายไม่ค่อยอยากให้ถ่ายรถเพราะว่า
เตี๋ยว
เลยมีช็อตไอเด็ด
ความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆนะครับ
เส้นเล็ก
ได้แล้วค่ะ
ต้มยำมาเลย
อ่าตะวันไปเอามาแล้วนะคะ
ใช่จ้ะเพิ่งเดินมา
ไม่ต้องเผ็ดนะ
มัวแต่ list รายชื่อที่จะส่งกระเป๋าคือทำกระเป๋ากับเสื้อเนาะ
นี่นะคะลุงแจกนะคะเนาะแล้วก็ให้มาทำบุญร่วมกับลุงด้วยนะคะ
แกงขอบคุณนะคะคุณยุ้ยใครเข้ามาก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต่อได้นะคะขอบคุณค่ะ
นวลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่ให้พระพุทธชินราชมา
ที่วันนั้นที่เรานั่งคุย
ก็มีพระทั้งหมดห้าร้อยน่าจะประมาณห้าร้อยองค์นะห้าร้อยห้าร้อย
ลุงพลกลับก่อนนะลุงพลนะ
ครับผม
จะมาเยี่ยมใหม่
ครับ
เวลาจะเวลาจะมาเร็วที่สุด
ครับ ก็ผมก็ได้มอบให้กับพระอธิการพระครูพล
ค่ะ
พระครูพลไปสองร้อยองค์นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมอบให้พระอาจารย์ไปให้กับลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์กับสายบุญที่เขามาทำบุญกับพระอาจารย์ที่วัดดอนพระอินทร์นะครับให้สองร้อยองค์
ให้พระอาจารย์
ตัวผมก็เหลืออยู่สองร้อยองค์ก็มีคนมาทำบุญแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่ยังไม่ได้ผมก็ให้ก็จะมีทั้งพระนางพญาแล้วก็พระพุทธชินราชชายแฝดนะเนาะ
ลุงให้ผมมาผมให้ยูทูบให้ให้ เอฟ ซี ไปก่อนให้ เอฟ ซี ต่อแล้ว
ก็มาใหม่ได้
คือเยอะจริงๆมาบ้านลุงได้พระไม่รู้อะไรมั่งพระนับไม่ถ้วนแล้วเลยแจก
เมื่อกี้ช่องไหนชื่ออะไร
แจก เอฟ ซี หมดเลย
ก็
จ้ะ
ช่อง
มันมีแค่พระเดียวที่
ทนายโนมิตะภาษาไทย
ผมให้ไม่ได้ มันเป็นพระองค์ประธานองค์ใหญ่
ภาษาไทย
พระองค์ใหญ่มากเขาได้มาแค่องค์เดียวเงี้ยผมก็เลยไม่ให้แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมแจกจนไม่จนหมดอ่ะผมไม่เก็บไว้เพราะถือว่าคนที่มอบให้เขาให้ผมเป็นสะพานบุญมอบ
ค่ะ
วัตถุมงคลให้กับ เอฟ ซี คนที่มาให้กำลังใจก็มอบมอบไปเพราะบางทีเข้ามาด้วยใจแล้วผมก็ไม่มีอะไรจะให้อย่างเงี้ย
ค่ะ
น้ำดื่มก็อย่างที่เห็นนะทำไมถึงเป็นน้ำแบบเนี้ยต้องบอก เอฟ ซี ด้วยนะว่ามาบ้านลุงพลทำไมไม่มีน้ำดื่มมีนะครับก็อยู่ตรงนี้เนาะ
เป็นน้ำแร่
ก็เป็นน้ำมาจาก
ค่ะ
น้ำแร่หมดเลยมาจากถ้ำพระพาป่องของพระอาจารย์แจ๋วท่านให้ถ้าน้ำหมดให้ไปเอามาได้เลยวันละสามสิบถังเนี่ย
ค่ะ
ก็แจ้งด้วยนะแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบด้วยมาทำไมไม่มีน้ำให้ดื่มเมื่อก่อนทำไมมีน้ำในถังคือ น้ำที่เคยใส่ตู้เนี่ย ซื้อเดือนหนึ่งตกไปห้าหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
ซึ่งเป็นเงินของ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้ครั้งละห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่ส่งมาช่องพี่อ๋อเนี่ย เดือนนั้นอ่ะ อ่าเฉพาะค่าน้ำน่ะ ท่านโอนมาให้รู้สึกว่าจะห้าหมื่นห้า ครั้งละห้าพัน แล้วก็เป็นเงินส่วนตัวที่ผมไปซื้ออีก
ค่ะ
เพราะบางทีน้ำผมผมก็วิ่งไปซื้อเลย
ค่ะ
ก็เดือนนั้นตกไปเกือบเจ็ดหมื่น แล้วน้ำที่เขาดื่มอ่ะ น้ำขวดนึงเนี่ย ดื่มไปน้อยเดียวอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็วางทิ้งเกลื่อนไปหมด เพราะว่ามันเสียดายด้วยความที่ผมเสียดายว่าเออถ้า ถ้ามันลดตรงนี้ได้
ค่ะ
ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ ผมก็จะทำเป็นน้ำแบบนี้ให้ ก็เลยไปหาซื้อถังแบบนี้มา ก็ได้จาก พระอาจารย์แจ๋วมันเกิดมันเดิม พระอาจารย์แจ๋ววิ่งไปหาซื้อให้จนเจอ
ค่ะ
ผมซื้อถังมานั้นมานั่นน่ะข้างๆอ่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ ถังสองพันลิตรอ่ะนะตัวนั้นน่ะถังเวฟตัวนั้นน่ะ
ด้านหลังข้างตู้เย็นนะคะ
มันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันต้องต่อระบบอะไรอีก แล้วทีนี้มันตกหน้าแล้งนะน้ำมันมาไม่ถึง
ค่ะ
ก็เลยได้ น้ำจากวัดพระอาจารย์แจ๋ว วัดถ้ำพระผาป่องนี่แหละ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครที่นั่นก็ช่วยไลค์ให้ด้วยฝากติดตาม ก็ใคร อยากรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านแถวบ้านกกอกบ้านหัวสูงเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ก็นี่คือช่องผาป่อง Channel นะครับ
ผาป่อง Channel
อาจารย์แจ๋วก็จะเป็นคนบรรยายในจุดต่างๆ ที่ใครอยากรู้นะครับ ก็มีคลิปดีๆเยอะนะครับ
โอเค
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
ให้ลุงพักผ่อนนะครับ
ไม่พักแล้วเดี๋ยวก็ไปทำงานแล้ว
ค่ะ
ใช่ที่บอกให้ลุงไปพักผ่อนเนี่ยพวกเราก็จะได้พักผ่อน
ไม่เปลี่ยนชุดก่อน
แต่ลุงไป
ค่ะคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวันนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
ผมยังไม่